vực mà ngươi nói ngươi đã nuôi rồi nè ngươi cứ chỉ nhảy thôi bọn nói ngươi nhảy ngươi nuôi nhảy mặn đây kìa ngươi đi mặn xẹp đứa mà xẹp xẹp nghèo เที่ยวป่าเที่ยวสวนเลาะหาเบอร์มะอื้อหน่อยวัวชิ้นไข่งามๆพี่น้องท่าไหนตัดไว้เดิมเดิมเย็นเดิมหนาวเลยเออพี่น้องอันว่าจะบอกมีดอกคิงเลยดีค่อยๆนี่นี่ในดอกคิงเมื่อกี้ก็ชุดหน่มั้ยกุ๊กคิงถ้าไหนคุดเอาไว้เชื่อทั้งไว้ mi đỏ đã tớt bật khiêng nội này bỏ ốp phía nào khiêng nội này bật ra lại bỏ bỏ đỏ ốp xăm cái cò bắt nhảy nữa, à. này bỏ chờ vào Bật cái thiềm khỏi đi nhanh bộ thân này ăn này tệ có đá phò vân tắt đá tệ cái, ôi bỏ đầy cút mà nhả đá cà thay dài dựa dạ mà à Cô bác nhảy thì cây khỏi cơ đại Khi nó nói nó bị đỏ sẵn đây lời này để hết nén cái cứu cứ ní ừ, cái chuẩn này sẽ ra bay ra bay trắng bay lắm bay lắm bay cứu níu cứu níu cứu ní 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 ní lái ní cứu ní cứu น้อยๆนิดหน่อยนึงเอาอยู่เฮือนในเฮือน2หน่วยนิดหน่อยนึงแต่ยังเกิดโชกกระปัดกปัดนี่ก็หลายหน่วยอยู่ดหน่วยนี้อยู่เนาะใหญ่อยู่นบเด้อะเด็กน้อยปิดบ่ Ngocin nữa có được sự nữa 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 này nữa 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 นี่เครื่อว่างามมันนี่มีแต่หน่วยเดียวโคโรอยู่จักซี่ด้วยหาหน่อยตกักิกเล่หน็ยังไม่ทันมาเก็บจากหน่วยเห้มาเต็มอยู่ชุกอยนีเลยฟิกกันเล ยนี่บรรค์พน้ำจากเสือหันก้ามักปิดกันนะพอดินในนี้มันชุ่มชุ่มชุมพี่น้องโว้ยกูกลัวมันยังพองวันปื้อข่อยมีสีหาหน่วยพอด้วยหน่อยนะแข่งคบในบริกิรในบริกดลาไรมันเดฮ่าจ้โอ๊ะพัดผัจักิตูพอเถาเอ้ย เหมืพระหอมใส่ทุกอย่างพระพรีกแกชิโรกต้นทิมแล้วละ่พะพอเก็บหน่วยเ mm hmm. บิร์ดแกชิโรกทิมชิโรกจุบแล้วมนะันเบิดแต่วในชิโรกทิมก็ตัวเพท่อนในเบิดกะมีนี่และคือจะสีนะะเนี้ยเพื่อนในเบิดนี่นะตัวใดมันเบิดหน่วยในะชิโรกทิมลูกทิมไปนำเพราะว่ามัน กันต้นมันตายแล้วมันจีโรคเนี่ยโรคถิ่นนึกชิดอ่ะกันชีโร่กันมันยังมีดอกก็ย่อเงี้ยยันเสียนพี่น้องกันชีลายกันเป็นบาชานุนั่โบโต๊กบางปีมันกะได้กินได้พี่น้องได้กินได้กินหมาคือคือเก่าจะวะว่าเป็นบาชันนั่นได้กินม้าหาบะเขือบุษบูเห็น สามพักแยงกนยงบดหิตอย่งม so ันบกพนเปลงนาเส่กบเปลงใส่หาตัวสามพักแยงกอกนยังได้อยเก็บหน้าเข้ามาอวานเนี่ยกนังน <Bir> ี <M> ่แหละเราไปลอามาน้ำชวนคนเลวพี่น้องเลว่จักทักไปทังมาหรอกเพราะว่ามีวันไหนไปหรอก แปบกระเต็มอยู่นึงเพื่อมาเก็บใครกระเบยยกวะนอ,อนกระยหนอนแก่ก็ะไรเนี่ยนอ,อนพอดีกินพอดีกิน่อ,อนแก่ก็ไม่ไรนอนก็ไม่ไรนี่นะบได้ปลูก็ได้กินเลยหใหญ่อออดิฉันปลูก ตกได้ขอบกเก็บกะบชิโรนตรงนี้แหละนี่คือมันแก่ขึ้นอันนี้นะได้ก็โดนอันนี้นะโดนโดนก็เกิดคือเก่าอันนี้มักน้อยเสียบเอาอันบวบเดียมเสียบเอาแนวนี่ช่องนวยแนวก็มีไลยอยู่ดอกไปช่องนวยกะาดเก็บไปบนหลังเก็บไปขายแน่กินแน่หายหยาดพี่น้องแน่ กินแต่คนเดียวหรอกพี่น้องมักจะหน่อยพี่ช็อกงวยอย่างนี้มันหกกลัแล้วมันก็ได้บ่เห็นมันชิมีตลายอยู่กูจักรนอนนอยนง่าย่ือแบบเครื่อบวกตัวนี้กำลังจะเป็นพอมันกดไปตัดเครื่อมันทิมันก็คอยโอ้เกิดอะไรเดือดอันตุนี้มันเคลือเดียวอันนี้บวบตัวเดิมันงามคือยังนี้ เลาะชวนเลาะหัวเลาะไปเลาะมาไม่ชวนนะตัางกันตัางไหมเนาะไม่เงอยเก็บพักเก็บปักเปะปักทั่วเพราะใบตาเหมียงกินบ่้าบื่นเนี่ยปกปักเปะพือเด็กกำลังดิมีไล่หลายเบื้องมหานี่ พี่น่อวขึ้นมาเอาไปกินเผือกกระบื้องพี่ไผ่มาเอามันเอา,เอาอยาอยู่พี่น่อก็อันยะอยู่มันมันโดนได้มันติดเครื่องมันอยู่วันนั่นชุกระเบึงไปเบื้นงวันนั่นชุกละ,กละเก็บเอาไว้ก็อนเนี่ยมันมันใหญ่ มันใหญ่กาไว้เนี่ยนี่มันยาวด้วยพี่น้องเสืออดมาผุนะหน่วยมาเอาเนี่ยมันก็โอ้โหหน่วยยาวคู่ดุบ้าอย่างอีกช็อกซามหน่วยว่าท่านใหญ่ชุกกำลังเดืองเนี่ยกำลังกดเือง nồi nó sẽ, ta nồi nhảy nồi nhào nó vậy nó nồi gì bò vậy đó, đấy, phàm, khám bài về phàm này, ít, sẽ ta này mình chung nhảy này vậy, nhau nhào này, Đà, bò, chung nồi mà cái gì, bị cái câu lạ, mần này cả ba, tu bơ men ngài, cả nồi kep vậy cho này, nhau nhào bò, mà ปิเตน้อยๆแต่ว่าเก็บเอาไว้นี่ก็หน่วยนึงนี่ๆเออๆนี่หนาวแนวๆพอเพิ่นเพิ่นเอาขึ้นไปไว้ใส่เนาะบ่เห็นเลยเนาะเอายอน้งม้นีนี่มันบ่ขาดดอกสุกบ่ดเพราะว่าามันอ่อนๆมาเก็บไปกินเด้พุ่นน้อยอ่อนก็มีหลายอยู่ ยังร้ายอดเดอนชิบชิบช้องอยังกินบดบวดบวายอยู่อะไนี่นะพีดอ๋อเลยแบบหาในปลูกไายปลูกลายปลูกนะมากอ่อนมาก,กแก่เต็มเลยเก็บถิ่มจันม่จแนวยันเดืองเดืองอันแมีนเบิดอันเนะก็บปใาห้ยหมูครูก,กินหมูพินเพื่อนพูงก,กินแน่ chào bà ma nó cái dây nhọn bên chơn lái mà cả bông ngam đấy bông vào đây đi đi cái để mà Ít thì nói nhảy nói nhau là kép ấu nói đây bông ngàm cũng bông kép đây bông phá thì vậy đây là gì đây mà. มันหนวดปีหนวดปลายมาันเละพี่น้องก็ตัวน,นี้นะมามามาเก็บกักแบบนับกันไปไปกินเอาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้กระบนนิ้ลจะไดชวนนี่แหละพี่น้องจะนอนกระเบิบ้ลแยมทายแล้วก็มีแต่ทายในเพื่อนเราไปชาโน่เท่าน,นั้นแหละไปเดินไปเที่ยวเด็กๆน้อยๆไปดากบูร่า,รายดะ mình về là Về là nói nói anh đang bền đi đi một vẻ vậy này Ui, Cái cá chép nó không bền nữa, bền thẻ bền ba, kim bò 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 nhọn mà Cái này đây, nhọn bằng anh ăn nhọn bằng trái, ngàm ngàm, bây giờ phải ăn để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  nhọn để ăn để ăn พอดีกินโอเคเนาะพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ยอย่าดื้อหมากำลังใจเนะพี่น้องเด้อขอกำลังใจพุฎะไลพุฎะไล้อพี่น้องโอเคนอนดับพันดีโชคในมันพันเด็กเจ็ดตัวหกตัวเลือพี่น้องบาย